ทุกคนทราบไหมคะ การกำจัดเห็บบนตัวน้องหมาไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการจัดการเห็บที่อยู่ในสภาพแวดล้อมควบคู่กับการกำจัดเห็บที่อยู่บนตัวน้องหมาเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเห็บ ขึ้นไปดูดเลือดและก็ผสมพันธุ์บนตัวน้องหมา จากนั้นก็ทิ้งตัว ลงสู่สภาพแวดล้อม พื้นบ้าน พื้นห้อง พื้นกรง ซอกปูนแตกผนังบ้าน นี่คือที่ที่เห็บจะไปฟักไข่และก็ลอกคราบ จากไข่กลายเป็นตัวอ่อนตัวกลางวัยและก็ตัวเต็มวัย นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมวันนี้แม่ๆหลายคนอาบน้ำให้หมาจัดการเห็บหมัดบนตัวน้องหมาเรียบร้อยแล้ว แต่ตื่นเช้ามาอ้าวเต็มตัวอีกแล้ว เราต้องจัดการในตัวหมาและก็ในสภาพแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยนะคะ และนี่เลยค่ะ แชมพูที่มมเลือกใช้ให้จัดการเห็บที่อยู่บนตัวน้องหมา ควบคู่กับการราดบ้านราดพื้นราดสนามหญ้าด้วยตัวนี้ได้เลย หากแม่ท่านไหนที่กำลังเจอกับปัญหาเห็บหมัดบุกบ้านอยู่ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาปรึกษาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ